แฟนยังแอบแชทอยู่กับผู้หญิงทุกวันแต่กลับมาทำดีกับเรา คุณอยากแก้ปัญหาเรื่องนี้ไหมหนึ่งครับ จงแซงครับทำเป็นไม่รู้ครับ เทคนิคนี้มันคือเทคนิคของการบงการเสือในฐานะเหยื่อ เขาคิดว่าเขาเป็นเสือเขาแน่ แต่คุณก็แซงเป็นเหยื่อ แล้วก็บงการเสืออีกทีหนึ่งสองครับ คุณต้องกลับมาปรับเรื่องของอีโก้ครับสามครับ ปรับเรื่องบนเตียงครับ การปรับเรื่องบนเตียงเนี่ยนะครับ มันจะมีสองขาครับหนึ่งครับ ในเรื่องของการแต่งตัวครับ และการตีกรอบความคิดของอีกฝ่ายสองครับ เรื่องของกิจกรรมบนเตียง การสร้างบริบทมีค่า ยกตัวอย่างเช่น การสร้างคู่เทียบครับ คุณอาจจะบอกเขาว่ามีคนมาขอไลน์หรือฉันไปกินที่ร้านนี้แหมเจ้าของร้านเนี่ยโอ้หน้าตาดีมากเลย แล้วดู take care ฉันเป็นอย่างดีเลย แต่คำพูดนี้ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณกำลังจะนอกใจ คุณแค่พูดเพื่อสะท้อนบริบทหรือตีกรอบให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ากำลังจะเสียคุณไป คุณต้องทำให้เขาเห็นคุณค่าของคุณก่อน พอมันไล่ตามคุณเนี่ย มันเห็นว่าคุณกำลังจะมีคนอื่น มันเห็นว่าคุณกำลังจะมีชีวิตที่ดีกว่า มันเห็นว่ากลัวที่จะสูญเสียคุณไปเนี่ย มันจึงมีการยอมคุณครับ มันยอมเพราะอะไรครับ มันกลัว แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำให้คนเห็นคุณค่าตรงนี้ เมื่อคนมันไม่กลัวคนมันก็จะกล้า เมื่อคนมันกล้า มันจะท้าเลิกท้าหย่าหรือชวนคุณทะเลาะ หรือมือที่สามเป่าหูอะไรก็ตามแต่มันจะเชื่อหมด เพราะคุณยังไม่ได้เซตคุณค่าของตัวเองขึ้นมาครับ แล้วเวลาคุณโพสต์แบบนี้ มือที่สามเริ่มทะเลาะกับสามีหรือแฟนของคุณเองเนี่ย มันจะไม่กล้ามาหือกับคุณครับ เพราะมันยอมคุณ เพราะมันหึงหวงคุณ มันกลัวจะเสียคุณไป ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ